มงคลชีวิต มงคลที่สอง คบบัณฑิต คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ผ้าที่ห่อหุ้มของหอม ย่อมพลอยหอม ตลบอบอวลตามไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบบัณฑิต ก็ย่อมพลอยได้รับความรู้ความสามารถ และความดีตามบัณฑิตไปด้วยฉันนั้น บัณฑิตคือใคร บัณฑิตคือคนที่มีใจผ่องใสอยู่เป็นปกติ ทำให้มีความเห็นถูก ยึดถือค่านิยมที่ถูกต้อง สามารถดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา เป็นผู้รู้ดี คือรู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว เป็นผู้รู้ถูก คือรู้ว่าอะไรถูก อะไรผิด เป็นผู้รู้ชอบ คือรู้ว่าอะไรบุญ อะไรบาป บัณฑิตอาจเป็นใครก็ได้ เช่น อาจเป็นผู้อ่านหนังสือไม่ออก อาจเป็นชาวไร่ชาวนา อาจมีการศึกษาสูง อาจเป็นญาติของเรา เป็นต้น แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จะต้องเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา คือเป็นคนดีนั่นเอง คนทั่วไปมักเข้าใจว่าผู้ที่เรียนหนังสือจนได้รับปริญญานั้น คือบัณฑิต ความจริงแล้ว นั่นเป็นเพียงบัณฑิตทางโลกเท่านั้น ยังไม่ใช่บัณฑิตที่แท้จริง เพราะผู้ที่ได้รับปริญญาแล้ว ถ้าความประพฤติไม่ดี อาจไปทำผิดติดคุกติดตารางได้ แต่บัณฑิตที่แท้จริง ย่อมเป็นผู้ตั้งใจละชั่ว ประพฤติชอบ ประกอบแต่ความดี ความถูกต้อง ความสุจริต สามารถป้องกันตนให้พ้นจากคุกจากตาราง แม้กระทั่งจากนรกได้ บัณฑิตมิให้ผู้มีเพียงปริญญา แต่คือผู้อุดมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ลักษณะของบัณฑิต เนื่องจากบัณฑิตเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส มีความเห็นถูก ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ฉลาดในการสอดส่องหาเหตุผล จึงมีลักษณะพิเศษสูงกว่าคนทั้งหลายสามประการ คือ หนึ่ง ชอบคิดดีเป็นปกติ ได้แก่คิดให้ทาน คิดให้อภัยอยู่เสมอ ไม่ผูกพยาบาท คิดเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เช่น เห็นว่าบุญบาปมีจริง พ่อแม่มีพระคุณต่อเราจริง เป็นต้น สอง ชอบพูดดีเป็นปกติ ได้แก่พูดคำจริง พูดคำสมานไมตรี พูดคำมีประโยชน์ พูดด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา และพูดถูกต้องตามกาลเทศะ สาม ชอบทำดีเป็นปกติ ได้แก่มีเมตตากรุณา ประกอบสัมมาอาชีวะ ทำบุญให้ทานเป็นปกติ รักษาศีล ทำสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ องคุณของบัณฑิต หนึ่ง กตัญญู รู้อุปการคุณที่ท่านทำแล้วแก่ตน สอง อัตตสุทธิ ทำตนให้บริสุทธิ์จากบาป สาม ปริสุทธิ ทำผู้อื่นให้บริสุทธิ์จากบาป สี่ สังคหะ สงเคราะห์แก่ชุมชนทั้งหลาย วิธีสังเกตบัณฑิต บัณฑิตมักกระทำในสิ่งต่อไปนี้คือ หนึ่ง บัณฑิตชอบชักนำในทางที่ถูก เช่น ชักนำให้เลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มสุรา เลิกเล่นการพนัน เลิกเสพยาเสพติด ชักนำให้สวดมนต์ก่อนนอน ให้รักษาศีล ให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ให้ทำมาหากินในทางสุจริต เป็นต้น สอง บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่เป็นธุระ ไม่เกะกะเกเรใครๆ เร่งรีบทำงานในหน้าที่ของตนให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ปล่อยงานให้คั่งค้าง และไม่ก้าวก่ายงานในหน้าที่ของคนอื่น เว้นแต่ไม่ได้รับการขอร้อง หรือเพื่ออนุเคราะห์ สาม บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่ถูก ที่ควร เช่น ชอบพูดและทำตรงไปตรงมา ชอบสนทนาธรรม รังเกียจการนินทาว่าร้าย ชอบบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เป็นต้น สี่ บัณฑิตเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือนโดยดี ย่อมไม่โกรธ มีนิสัยถือเอาความถูกความดี และความมีประโยชน์เป็นที่ตั้ง ไม่ถือตัวอวดดีดื้อรั้น แต่เห็นว่าผู้ที่ตักเตือนตนคือผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ แล้วพยายามแก้ไขปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นตามคำแนะนำนั้น โดยไม่นึกรังเกียจว่าผู้ที่ตักเตือนตน จะมีอายุ ยศศักดิ์ ฐานะสูงหรือต่ำกว่า และหากมีผู้เข้าใจผิดพูดก้าวร้าวไม่สมควร ก็อดทนไว้ไม่โกรธตอบ แล้วพยายามหาโอกาสชี้แจงให้เขาเข้าใจภายหลัง จึงทำความอบอุ่นและเย็นใจให้แก่ทุกคน ห้า บัณฑิตย่อมรับรู้ระเบียบวินัย รักที่จะปฏิบัติตามระเบียบวินัยของหมู่คณะอย่างเคร่งครัด เพราะตระหนักดีว่า วินัยเป็นเครื่องยกหมู่คณะให้เจริญขึ้นได้จริง ทำให้หมู่คณะสงบเรียบร้อย ไม่วุ่นวาย จริง ทำให้เกิดความผาสุกจริง เป็นต้น จึงรังเกียจความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ความไม่สะอาด รกรุงคัง วิธีคบบัณฑิต หนึ่ง หมั่นไปมาหาสู่ สอง หมั่นเข้าไปนั่งใกล้ สาม มีความจริงใจให้ความเกรงอกเกรงใจต่อท่าน สี่ ฟังคำแนะนำ ฟังคำพูดของท่าน คือฟังธรรม ห้า จำธรรมที่ได้ฟังนั้นไว้ให้ดี หก พิจารณาใจความของธรรมที่ได้ฟัง